สวัสดีครับนี่เราก็จะมาปลูกต้นทุเรียนนี่นะครับสำหรับมือใหม่เลยเดี๋ยวจะให้ป้าทดลองปลูกให้ดูนะครับนี่ก็ป้าก็มือใหม่นะครับ นี่จากหลุมที่เคยแบบว่ามันเคยตายแล้วนะครับเราก็จะทำการไอโรยเมทาเล็กซินนะครับป้องกัน
ปลูกใหม่
เชื้อราก่อนนะครับบางๆเนี่ย
อ้าวรอบๆใช่ไหม
โรยบางๆครับเพราะถ้าไม่ผสมน้ำเราก็ต้องโรยแบบนี้ครับ
ก้นหลุมเอาไหม
เอาไหมนิดนึงนั่นแหละแล้วก็รอบๆครับ รอบๆเพราะบางทีเขาอาจจะมีเชื้อราอยู่นะครับ รอบๆเลยไหมที่นี่ด้วย โอเคเพราะมันเป็นหลุมเก่าที่ต้นมันแบบว่าตายไปนะครับ ตาย โอเคนี่ครับเราก็ มันเยอะได้แล้วไหม
โอเค
ได้แล้วครับแล้วก็มาดูที่ต้นกัน นี่ก็ไซส์ประมาณ 1.80 เมตรนะครับ ก็เป็นทุเรียนไซส์ใหญ่หน่อยนึง ให้ป้าทดลองปลูกให้ดูเลยนี่คือมือใหม่นะครับเตรียมหลุมไว้แบบนี้เราไม่ต้องขุดหลุมลงไปลึกนะครับเพราะบางทีก็ นั่น
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่
ค่ะ
มีมีดกรีดไหม ตัดกับกรรไกรเอามีดนะกรีดดีกว่า
นี่ตรงนี้นะนอนลงได้ไหม
ครับกรีดดู นอนลงได้เลยเราดูรากกันดีกว่ามาดูระบบรากต้นใหญ่กันดีกว่า ดูระบบรากกันนี้สำหรับมือใหม่นะครับทุเรียนไม่ได้ปลูกยากนะครับที่ยากคือการดูแลเอาใจใส่นะครับ แล้วก็ต้องปลูกให้ถูกวิธีหน่อยนึง
ต้องก้นถุงก่อนใช่ไหม
คุยครับ ต้องคุยดินที่ดำมันออกให้หมดนะแม่
โอ้
เพราะว่าต้นนี้นะครับผมได้เลี้ยงทิ้งเอาไว้แบบที่น้ำขังเลย นี่น้ำขังเลยข้างล่างจะเป็นตมนะ นี่คือเอาต้นที่แบบว่าอยู่ในที่น้ำขังมาให้เลย ลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง
หรือว่าจะรอดไหมฮะ
แต่รอด 100% คุยออกให้หมดเลยนี่ดูระบบราก
ทีนี้ทำไงครับ
คุยครับคุย
อันนี้ออกนะ
ครับคุยที่ดำๆนี่คุยเลยครับ คุยเลยครับ คุย
พอไหมแค่นี้
คุยออกให้หมดเลยออกให้หมดเลย ครับ โอเคฮะให้ถึงดินนั้นเลยแล้วก็เรามาสังเกตรากกันรากดำๆแบบนี้ต้องคีบออกให้หมดครับ
เอาออกนะอันนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
ครับคีบเลยครับ ครับรากสกปรกคีบออกให้หมด
เทคนิคของมันใช่ไหม
ครับมันจะได้แตกรากใหม่ไอ้แข็งๆก็ตัดนะ มีดคัตเตอร์ตัดออกได้ไหม น่าต้องตัดแบบนั้นแหละ
พอไหมขนาดนี้
ตัดออกให้หมดเลยครับนี่แบบนี้ตัดออกให้หมดครับ เนี่ยแบบนี้ตัดออกให้หมด นี่ครับ เราใส่ใจหน่อยนึงเวลาปลูกนะครับ แบบนี้ เราไม่ได้มีกรรไกรตัดรากนะหมุนหมุน หมุน นี่ป้าผมก็มือใหม่นะครับ
มือใหม่
มือใหม่นะครับ
ทดลอง
คุยให้หมดเลยไหมข้างๆนะ กรีดเลยไหมดินไม่แตกอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ออกก่อนนะ
ครับ ดินไม่แตกอยู่แล้ว โอ้รากเต็มเลยอะ เนี่ยที่สกปรกเราออกเลย เนี่ยพวกนี้เราตัดหมดนะ จะเป็นรากที่ แบบนั้นแหละ มันสกปรก
นี่ก็เอาใช่ไหม
ได้นี่เอาออก
ทำนี้
ได้ครับ
พอใช่ไหมครับ
พอครับ พอแล้วเอา พอครับนี่ตัดถุงได้เลยแม่ ดูหลายๆมุม เนี่ยรากที่สกปรก ไม่ นั่นก็ตัด คัตเตอร์ได้ไหมนะกรรไกรตัดไม่ออกนะเนี่ยรากแข็ง เพราะว่าบางทีมันได้เดี๋ยวให้มันเป็นแผล
ไม่ไม่ไม่อ๋อ
มันได้แตกใหม่อะแม่
อ๋อห้ามเป็นแผลฮะ
ไม่ถ้าเป็นยุ่ยๆไม่ได้เขาเลยให้ใช้กรรไกรคมๆอ่ะ
อืม
โอเค
อืม
โอเค เนี่ยดำๆตัดออก
นี่ออกนะ อืม
โอเค ได้แล้วแหละ
พอไหม
พอแล้วได้แล้วแหละ
พอไหมเอาออกนะทีนี้นะเอาถุงออกใช่ไหม
นี่เอานี่ออกหน่อย หมุนอีกมุม เนี่ยพวกต้นใหญ่เราดูแลนิดนึง การปลูกได้แล้วไหม ทีนี้ก็ถุงออกเลย
รากไม่ขดใช่ไหม
ไม่ขดครับไม่มีรากขดครับ
ไม่มีรากขดโอเคทีนี้
ไม่มีนั่นคือรากเขาแทงลงดินแล้วนั่นนะ
เอานี่ออกนะ
แบบนี้เลยนะครับ
เอาลงเลยใช่ไหมครับ
เอาลงเลยครับ เนี่ยเอาลงเลย เดี๋ยวปุ๊บ ไปดูไป นี่นะครับ วางต้นให้ตรงนะครับ ยังไม่ตรงเลย
ต้องหันไปทิศไหนไหม
ไม่ต้องหันครับกิ่งกระโดงไม่จำเป็นต้องหันไปทิศไหน วางต้นให้ตรง
ได้ไหม ตรงไหม
เดี๋ยว
ตรงไหม
ยิงที่ เบี้ยวอยู่ ไม่ เบี้ยวอยู่นิดเดี๋ยวนิด ได้ฮะ
ตรงไหม
เดี๋ยวดูนะตรงไหม
ตรงไหม
ได้ครับ แล้วก็ทีนี้ก็กบไป
ขั้นตอนต่อไป
กบได้เลยแต่ว่าเราจะต้องเหลือ พื้นที่ให้เขาประมาณนี้นะครับ
คือ 1นิ้วใช่ไหมครับ
อย่าฝังลงไป ครับประมาณ1 นิ้ว2 เซนอะไรประมาณนั้นกบได้เลยครับ
เอาลงเลยนะ
กบได้เลยครับง่ายๆเลย เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรรองก้นหลุมนะครับใช้ดินเพียวๆเนี่ย คือ ง่ายสุดแล้ว แล้วก็แม่ก็เหยียบที่ข้างๆด้วย แม่เหยียบข้างๆเนี่ย เหยียบย่ำโกยดินเข้ามาย่ำให้ นี่อย่างนี้เลย
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ปุ๋ยเราไม่ต้องใช้นะครับ แม่ต้องเหยียบให้ดินแน่นเลย
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละครับ ปึ๊บ สำหรับมือใหม่นะครับดูไว้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าลองผมปลูกมา ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเอาวิธีนี้เลยไม่ต้องไปลองอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็วันแรกเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยแม่ ปลูกแรกนี้รดน้ำให้ชุ่มเลยครับ นั่นแหละนั่นแหละ
พอไหมความสูงขนาดนี้
ใส่โกยไปเข้าไปหน่อยก็ได้ครับ โกยดินเข้าไปหน่อยนี่ สวยเลย ลองดูต้นนี้กัน โอเคต้องรดน้ำแล้วเนี่ยต้องหาน้ำรดแล้ว
ลดไหมลดไหม
ต้องรดครับให้ชุ่มเลย
ลดให้ชุ่ม
และปุ๋ยเราก็ค่อยใส่เดือนหลังนะครับ เนี่ย ต้นที่ผมมาปลูกก่อนหน้านี้นี่นะครับนี่ก็จะเป็นทุเรียนเข่งนะครับ ทุเรียนเข่งนะครับก็ปลูกแม้กี่เดือนได้แล้วมาปลูกปีได้ยัง
ปีกว่านิดหน่อย
ครับนี่นะครับก็สูงประมาณ3 เมตรนะครับ ปลูกไปปีกว่าทุเรียนเข่งไซส์เล็กนะครับก็ประมาณไซส์นี้นะครับตอนที่มาปลูกนี่ก็ปีกว่าก็อยู่ประมาณนี้แล้วครับ และนี่ก็จะเป็นกิ่งแพนนะครับกิ่งแพนก็ปีกว่านะครับ แต่กิ่งแพนสูงกว่าประมาณ ครึ่งเมตรนะครับ สังเกตดูด้านบนก็จะเป็นกระโดงแล้วนะครับ เนี่ยก็จะเอามาลงเรื่อยๆลงรอบๆ นี่นะครับนี่ก็เป็นส่วนมากจะเป็นกิ่งแพนใช่ไหมแม่ตอนที่เราปลูก โอเคนี่ส่วนมากจะเป็นกิ่งแพนที่มาลงครับตอนแรกก็รดน้ำให้ชุ่มไปเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอา ไอ้พวกไมโครฟูวิกมาราดสักขวดหนึ่ง้
โอ
ไอ้ที่เร่งรากอะกับปรับสภาพพื้นดินอะแต่นี้เราโรยเมทาเล็กซินไว้แล้วป้องกันเรื่องเชื้อราไว้
รถขนาดนี้พอไหมหรือเอาอีก
ได้อีกสักถัง
เอาอีก
ให้ชุ่ม เอาอีกสักถังให้ชุ่ม เนี่ยครับก็ง่ายๆเลยนะครับนี่ให้ป้าปลูกเลยป้ามือใหม่เหมือนกัน ผู้หญิงก็ทำได้นะครับง่ายๆนะครับอยู่ที่เราดูแลและทีหลังก็อยู่ที่เราดูแลแล้ว นี่ก็ต้น สูงจากก็ประมาณ180 เซนนะครับ ต้นนี้จะเป็นการเลี้ยงแดดนะครับดูจากโคนเขา แล้วก็ต้นเขาจะเป็นก้านกล้านนะครับ นี่ครับ ดีให้ป้าลาได้ชุ่มเลย โอเคแล้วแค่นี้แหละ ได้แล้วแค่นี้ก็ได้แล้ว ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไมโครฟูวิกมาราดสักขวดนะ
โอเคครับ
เพื่อนี่นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ
ไม่ยากเลยนะครับการปลูก
ไม่ยากเลยนะครับให้ว่าเขาปลูกได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลกัน นี่พวกนี้คือ สวยหมดแล้วที่มาปลูกไว้ นี่ครับ นี่ที่ต้นดำนี่คือไปใช้ปุ๋ย อินทรีย์นะครับ
ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ปุ๋ยอินทรีย์ก็จะทำให้ต้นดำนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์อะไรนะ แต่ส่วนมากจะแบบนี้หมดเลยพวกปุ๋ยอินทรีย์ทำให้ต้นดำ ก็ลองไม่ลองใช้ทั้งเคมีทั้งอินทรีย์เลยสลับกันนะ
อ๋อ
มันก็ดีนะมันก็ดีแต่ว่าต้นมันดำ นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับง่ายๆเลย ผู้หญิงปลูกได้ผู้ชายปลูกดีนะครับ ที่ปลูกไว้ก็โตกันหมดแล้ว ปลูก สวนนี้เป็นสวนผสมนะครับมีหลายๆ ผลไม้หลายๆชนิดนะครับ โอเคครับ ก็ ยังไงก็ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับในเพจ โตหมดแล้วครับนี่คือกิ่งข้างนะครับกิ่งแพนแต่เขาเป็นกระโดงหมดแล้วนะครับ โอ้โหยอดเดินดีมาก โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกนิดนึงที่ปลูกไว้หลายๆต้น โอ้โห 3-4 เมตรละ นี่นะครับ นี่ผมลงเองกับมือนะครับนี่ผมลงเองกับมือนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ลงเองกับมือ ก็แตกกันหมดแล้วนะครับ นี่คือผมเน้นเอากิ่งข้างหรือกิ่งแพนมาปลูกนะครับ ก็ท่านไหนสนใจสอบถาม หรือมีคำติชมอะไรก็เข้ามาในเพจได้นะครับ โอเคถ่ายชมเท่านี้นะครับสวัสดีครับ